สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาทำการนี่ครับ แข่งกับคุณนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะละเมิดลิขสิทธิ์รายการ Who Wants to Be a Millionaire นะครับ เพราะว่านี่คือทำเพราะบางคนอาจจะคิดถึงนะครับ เอาละครับ ไปดูกันเลยครับ เอาละครับ Let's play นะครับ ไม่มี sound effect ขออภัยนะครับคำถามนะครับ 18ทับเนี่ยอย่างว่าอ่านว่ายังไงนะครับ 18/11 18/18/11 18/11 18/11เอาละครับ มีตัวช่วย3ตัวช่วยนะครับ 50 50 ถามคนดูและตอบ2ครั้ง ตอบ2ครั้งคุณต้องตอบเอาเองนะครับ เอาละครับเผื่อใครคิดไม่ออกเดี๋ยวผมให้ใช้ตัวช่วยสักตัวนะครับ นั่นก็คือนี่ครับ ถามคนดูนะครับ เอาละครับ ไปดูกันเลยครับ ก็ผมก็ไม่ต้องทวนคำถามนะครับ ก็ครับ ก็โหวตเลยครับ และตอนนี้ผลก็โหวตก็ออกมาไวไฟมากครับ ข้อ C 100% เลยครับ เอาละครับ คุณมั่นใจข้อ C ได้เลยนะครับ นี่คือลั่นลั่นลั่นเมื่อกี้นะครับลั่นลั่นเอาละครับคำตอบทั้งสองของนี่ครับ ถ้าหากคุณยังคิดไม่ออกผมเพิ่มให้อีกตัวเลยครับ 50-50 ครับ งานนี้คิดออกแน่นอนครับ เพราะมันเหลือแค่ 18/11 กับ 18/11 นะครับ ทีนี้ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเลือกข้อไหนแล้วนะครับเอาละครับ นี่คือ Interactive Game นะครับ คุณเลือกได้เลย เอาละครับครับ คุณเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูคำตอบกันนะครับ ผมต้องขอแสดงความยินดี ขอแสดงความเสียใจกับคนที่เลือกข้อ3ด้วยครับ เพราะข้อ3นั้นถูกครับ อยากรู้ไหมคำตอบข้อ3ทำไมข้อ3ถูก คลิกที่เนี่ยครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ก็ขอบคุณตามเครดิตที่ให้นะครับ คือรายการต้นแบบ Who Wants To Be a Millionaire และเจ้าของลิขสิทธิ์ทั้งหมดนี้ครับ ผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะละเมิดลิขสิทธิ์อะไรเลยนะครับ ก็ขออภัยด้วยครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ